ช่วยองค์ราชาก่อน ทำให้องค์ราชาเป็นเหมือนเดิมที
อ๋อจะว่าไปเฉลยอีกคนก็คือคุณเองสินะครับ ราเมงเอ๊ะไม่ใช่สิราเซนหรือเปล่านะ แน่นอนว่าคงทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าการร้องขอสิ่งใดกับผมจะต้องจ่ายค่าตอบแทนที่สูงลิ่วแค่ไหน
จริงด้วยชายคนนี้มันปฐมมาร หนึ่งในมารเจ็ดสีแห่งจุดเริ่มต้นนัวแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ความจริงที่มันยอมสิโรราบให้กับบางตัวตนอยู่
ชิออน อย่าให้หนักมือไปล่ะ
ถึงท่าทีจะดูเลื่อนลอยแต่นั่นคือจอมมารที่มีขุมพลังเกินกว่าจินตนาการชั่วพริบตาก็เข้าใจได้ทันทีอาณาจักรฟามุสดันไปกระตุกหนวดเสือจนมันตื่นเข้าจนได้สินะ